สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ เราจะใช้วิกฤตเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร นี่คือหัวข้อที่อยากจะมาชวนคิดชวนคุยในวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะพูดถึงแนวทางในการใช้วิกฤตเปลี่ยนชีวิตเนี่ยได้อย่างไรเนี่ยอยากจะอธิบายคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องสักสองคำนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจสองคำนี้ การใช้วิกฤตเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเนี่ยก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ คำแรกเลยที่อยากจะแนะนำก็คือหลายคนคงพอคุ้นเคยและเคยได้ยินอยู่บ้างแล้วนะครับ คำแรกเรียกว่า growth mindset หมายถึงอะไรนะ ถ้าพูดภาษาง่ายๆ ชาวบ้านชาวบ้านเลยก็คือ วิธีคิดของคนน่ะนะครับ ก็คือถ้าภาษาราชการก็คือพูดถึงเรื่องกรอบความคิดในการดำเนินชีวิตของคนเรานั่นเองนะครับ ผมลองยกตัวอย่างเรื่องกรอบความคิดหรือเราเรียกว่า mindset ให้ดูนะครับ อ่ะ คนที่หนึ่งมีความเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จต้องเกิดมาพร้อมเท่านั้น อันนี้คือคนแรกนะจะคิดว่าเนี่ยเฮ้ยคนที่จะประสบความสำเร็จน่ะจะต้องเกิดมาพร้อมเท่านั้น พร้อมคือมีครอบครัวที่ดี มีการศึกษาที่ดี มีมีทุนทรัพย์ มีเงินทุนที่พอจะไปทำอะไรได้นะครับ ไม่ใช่มีแต่ปัญญาแต่ไม่มีทุนนะครับ อันนี้เราเรียกว่าคนที่หนึ่งคิดแบบนี้ ในขณะที่อีกคนนึงเขามีความเชื่อทัศนคติหรือความคิดว่าเฮ้ยคนสำเร็จอ่ะคนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อ่ะมักจะมาจากคนที่ไม่พร้อมเสมอ เช่นมาจากครอบครัวที่ลำบากมาจากคนที่เป็นเด็กกำพร้ามาจากคนที่แบบไม่ได้เรียนหนังสือ อันนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าแค่มองคำว่าความสำเร็จคำเดียวกัน แต่มีคนสองคนมองต่างกัน คนหนึ่งมองว่าความสำเร็จอ่ะมันต้องมีความพร้อม อีกคนหนึ่งมองว่าความสำเร็จเกิดจากความไม่พร้อมนั่นแหละ ก็คือการขาดนั่นแหละ สองมุมเนี้ยในภาษาของเขาเรียกว่า mindset หรือวิธีคิดกรอบความคิดเนี่ย เขาจะเรียกคนกลุ่มแรกที่บอกว่าความสำเร็จต้องเกิดมาพร้อมกับความพร้อมเท่านั้นเนี่ย อันเนี้ยเราเรียกคนกลุ่มนี้ว่ามี fixed mindset ก็คือกรอบแนวคิดที่มันบล็อก มันล็อก มันบอกว่าเออไอ้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกจัดสรรมาแล้ว คนเก่งอ่ะมันเก่งมาตั้งแต่เกิดประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่สองที่บอกว่าความสำเร็จอ่ะมาจากความไม่พร้อม อันนี้เราเรียกคนกลุ่มนี้ว่ามีกรอบแนวคิดเป็น growth mindset ก็คือหมายถึงว่าเฮ้ยทุกอย่างเป็นไปได้อยู่ที่เราแหละ มันไม่ได้เกิดจาก อะไรบุญนำพาวาสนาส่งคงไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้เราเรียกว่า ถ้าพูดง่ายๆคือสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องกรอบแนวคิดทัศนคติวิธีคิดนะต่อเรื่องต่างๆ อันนี้ผมพูดเมื่อกี้เป็นเรื่องของความสำเร็จ มันอาจจะต่อเรื่องการเงินต่อเรื่องครอบครัวต่อเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เราเรียกว่าคนจะมีมุมมองสองมุมมองเสมอ ซึ่งมุมมองที่จะช่วยให้คนเราเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้เนี่ย เราเรียกว่าเป็นมุมมองเรื่องของ growth mindset ก็คือ mindset ที่จะพูดถึงอะไรครับ จุดเด่นของคำว่า growth mindset ก็คือว่า คนคนนั้นน่ะมักจะ ไม่กลัวความล้มเหลว ชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบสิ่งท้าทาย ไม่กลัวหรอกกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ กล้าลงมือทำ ไม่ต้องมามั่นใจหรอกว่าสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้อง ถึงแม้ มีโอกาสสำเร็จ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็คนที่มี growth mindset เนี่ย ไม่ค่อยมีข้ออ้างอะครับ เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่พร้อมรอดูก่อน ไม่มี แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะไม่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าเขาเชื่อว่าทุกความสำเร็จมันเริ่มต้นใหม่เสมอ มันไม่ได้ ความสำเร็จไม่ใช่หมายความว่าต่อยอดมาจากอันเดิมได้เสมอ เริ่มต้นใหม่ทุกครั้งนะครับ อ่า อันนี้ก็เรียกว่าสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อน ต้องถามตัวเราเองว่า เฮ้ย เฉพาะเรื่องกรอบแนวคิดทัศนคติ ที่มีต่อวิกฤตเนี่ย เราเป็นแบบไหน ถ้า เรายังเป็นแบบที่แบบ โอ้ย กังวลจะทำยังไง มันจะเป็นไปได้ไหม เราจะอยู่ได้ไหม อันนี้ก็ ต้องเร่งปรับเป็นการด่วนว่า เฮ้ย วิกฤตก็คือเรื่องธรรมดา การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็อย่าไปกลัว ลองมองซิว่าในการเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่ดีๆอยู่บ้างไหมนะครับ แล้วทุกการเปลี่ยนแปลงน่าจะนำมาซึ่งสิ่งใหม่ๆให้เราเสมอ อ่ะ อันนี้เราเรียกว่าเรื่องแรกนะครับที่ เราควรเข้าใจก่อนที่จะไปถึงเรื่องของใช้วิกฤตเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไรเนี่ยนะครับ อีกคำหนึ่งซึ่งเป็นคำใหม่ ในช่วงนี้ แต่จริงๆคำนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วล่ะ นะ คนที่ใช้คนแรกชื่อบิลกรอส เป็นนักลงทุนในตราสารหนี้ คำคำนี้ก็คือ เราเรียกว่า new normal อ่ะ แปลภาษาไทยง่ายๆว่า ความปกติในรูปแบบใหม่ โห แปลแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือว่า หลังจากที่เราเจอวิกฤต แล้วเราต้อง ปรับเปลี่ยนรูปแบบในการดำเนินชีวิตสมัย นะ แล้วพอวิกฤตหายไปอ่ะ เราก็ยังดำเนิน ชีวิตเหมือนในช่วงวิกฤตอยู่ อันนี้เราเรียกว่า new normal อ่ะ ผมยกตัวอย่าง สองตัวอย่างให้เห็นชัดๆแล้วกันนะครับ ช่วงน้ำท่วมเราจะเห็นว่า เฮ้ย คนก็จะแบบใช้ชีวิตกันลำบากมากเลย ต้องไปย้ายที่อยู่ใหม่ ต้อง โอ้โห บางคนก็อยู่บนชั้นสองข้างล่าง มีน้ำ เอ่อ หุงข้าวกินเอง กิน อะไรนะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คือชีวิตช่วงนั้นมันจะแบบ ไม่เหมือนปกติครับ แต่พอน้ำท่วมผ่านไป ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมก่อน เหมือนก่อนน้ำท่วม อันนี้เราไม่เรียกว่า new normal เพราะว่าช่วงวิกฤตมันคือการใช้ชีวิตที่ผิดปกติไปชั่วคราว อ่ะ อันนี้เราเรียกว่าไม่ใช่ new normal นะครับ อ่ะ ก็คือเป็น old normal หรือว่าเป็นกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม ใช้ชีวิตผิดปกติแค่ช่วงวิกฤตเท่านั้นน้ำท่วมนะครับ แต่ถ้าเราเคยเห็น โลกของอินเทอร์เน็ตไหมครับ แต่ก่อนเนี่ย เราจะใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการทำงานเพื่อการสื่อสารเท่านั้น บนมือถงมือถือยังไม่มีใครใช้อะไรมากหรอก ใช้แค่เข้าอีเมลแล้วก็เว็บไซต์อินเทอร์เน็ตทำงาน นอกนั้นกลับบ้านก็เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอินเทอร์เน็ตอีกเลยนะครับ แต่เราเห็นว่าปัจจุบันเป็นไงครับ โอ้โห ทุกคนไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คือขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้ อันนี้เราเรียกว่า new normal นั่นหมายถึงว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนไปอย่างถาวร อ้าว เรามาดูวิกฤตโควิดแล้วกันนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้วิกฤตโควิด เรามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง เช่น ตอนนี้เหรอ work from home ก็คือทำงานที่บ้าน ทุกคนจะปรับเปลี่ยนจากการล้างมือเดิมไม่เคยล้างเลย วันหนึ่งสงสัยล้างสักครั้ง ตอนนี้ล้างเป็นสิบครั้งต่อวันนะครับ ปกติก็คือไม่ใส่แมสหรือหน้ากาก ใส่เฉพาะคนที่ป่วยเป็นหวัดเท่านั้น แต่ตอนนี้ทุกคนใส่เป็นปกติ ใครไม่ใส่นี่ผิดปกติ มีเรื่อง social distancing ก็คือการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับ ก็คือพยายามเข้าใกล้กันน้อยที่สุด ทำอะไรร่วมกัน กินอะไรร่วมกันน้อยที่สุด หรือแทบจะไม่มีเลย ตอนนี้ทุกคนพยายามใช้ออนไลน์ ไม่ค่อยอยากจะไปเจอหน้าเจอตากับใครเท่าไหร่นะ ยิ่งห่วงใครมากก็ยิ่งไม่เข้าใกล้มากเท่านั้น แต่ก็ใช้ออนไลน์ อันนี้เราเรียกว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในระหว่างวิกฤต แล้วถ้าเกิดวิกฤตหมดไป มีพฤติกรรมไหนที่มันยังคงอยู่ เช่น ต่อไปคนเราก็จะล้างมือมากขึ้น ต่อให้โควิดมันหายไปแล้ว ต่อไปคนเราก็จะใช้ออนไลน์มากขึ้น ต่อไปเราก็จะอยู่บ้านมากขึ้น แทนที่จะไปสังสรรค์เฮฮา แทนที่เราเดินทางเยอะขึ้น ตอนนี้เราก็ลดการเดินทางมาท่องเน็ต มาท่องเที่ยวอยู่ในอินเทอร์เน็ตมากขึ้น อันนี้แหละเราเรียกว่า new normal นั่นหมายถึงว่า ทุกครั้งที่วิกฤตเข้ามาปุ๊บ แล้วเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เพื่อให้อยู่ได้กับวิกฤต พอวิกฤตหมดไป พฤติกรรมใหม่นั้นยังเป็นยังคงอยู่กับเราตลอดไป เราเรียกว่า new normal ก็คือพฤติกรรมใหม่ที่เราคุ้นเคยแล้วก็ใช้มันตลอดไป ไม่ใช่แค่ชั่วคราวนะครับ อ่ะ อันนี้สองคำนะครับที่อยากจะให้เข้าใจก่อนก็คืออันดับแรกก็คือเรื่อง growth mindset กรอบแนวคิดทัศนคติความเชื่อที่มันจะเอื้อต่อการอยู่ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อันที่สองก็คือเรื่องของ new normal นั่นหมายถึงว่าพฤติกรรมใหม่ที่เราจะนำไปใช้หลังจากผ่านวิกฤตไปแล้วนะครับ งั้นผมลองเล่าให้ฟังเอาส่วนตัวก่อนแล้วกันนะ เผื่อว่าบางคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่า เอ๊ะ ตกลงเราจะทำอะไรกับวิกฤตเพื่อให้เป็น new normal แล้วเกิดชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ อย่างผมเป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษาเขียนหนังสือนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เราก็เขียนบทความนะ เขียนหนังสือ New Normal อันใหม่ผมคือ แทนที่จะเขียนหนังสือบทความ ตอนนี้คนไม่ไปร้านหนังสือบทความคนก็ไม่ค่อยได้อ่านมากแล้ว ผมก็เปลี่ยนใหม่มาแบ่งปันความรู้ผ่านเลยฮะ Facebook Fanpage YouTube Line Official Podcast เอ่อ หรือเวลาคุยกับใครก็ใช้ Zoom นะครับ อันนี้เราจะเห็นว่ารูปแบบเปลี่ยนแล้วต่อไปมันจะเปลี่ยนถาวร มันไม่ใช่ว่าช่วงวิกฤตนี้ผมนั่งอยู่บ้านใช้ YouTube Line Podcast แล้วพอวิกฤตหายไปผมกลับไปเขียนหนังสือบทความเหมือนเดิม อันนี้เราไม่เรียกว่า New Normal นะครับ แต่ก่อนก็ชอบเล่นกอล์ฟ ชอบไปวิ่ง ชอบออกกำลังกายข้างนอกอะครับ แล้วก็ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายที่บ้านนะ ทั้งๆที่มีลู่วิ่ง มีอะไรอยู่ที่บ้านอะไม่ค่อยชอบนะฮะ แต่พอวิกฤตมาปุ๊บ ตอนนี้ในช่วงวิกฤตเราไปออกกำลังกายข้างนอกไม่ได้ ผมก็เริ่มออกกำลังกายที่บ้าน พอออกกำลังกายที่บ้านหลายเรื่องเนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่า อืม มันก็ดีเนาะ แล้วหลังจากวิกฤตผ่านไปผมว่ายังมีบางเรื่องที่ผมยังออกกำลังกายที่บ้านได้ เช่นอาจจะวิดพื้น อาจจะวิ่งลู่วิ่งมากขึ้น อาจจะซิทอัพ อาจจะหาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่เออได้อยู่บ้านและออกกำลังกายได้มากขึ้นนะ แทนที่จะไปฟิตเนส หรือว่าออกไปวิ่งข้างนอกนะครับ เอ่อ งานบรรยายแต่ก่อนก็คือเราจะต้องออกไปบรรยายนะ ไม่ว่าตามโรงแรม ตามโรงงานหรือสถานที่ออฟฟิศของลูกค้านะ ที่ปรึกษาก็ต้องไปนั่งอยู่ในห้องประชุมเดียวกันอะไรประมาณนี้ แต่พอเป็น New Normal หลังจากวิกฤตแล้ว ผมอาจจะยังคงใช้เรื่องออนไลน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเทรนนิ่ง ไม่ว่าให้คำปรึกษาออฟไลน์อาจจะน้อยลงละนะครับ อันนี้แสดงว่าเป็น New Normal ใหม่ แต่ก่อนนี่บางทีเราใช้อินเทอร์เน็ตทำนู่นทำนี่เราก็มักจะขี้เกียจนะฮะเราก็จ้างคนทำเฮ้ยช่วยทำให้หน่อยช่วยดูแลให้หน่อยช่วยอะไรเงี้ย YouTube Line Podcast ก็คือแต่ก่อนเขาเรียกว่าเป็นคนเอาง่ายอะเอาสะดวก เฮ้ยไม่อยากทำเองเสียเวลาเรียนรู้ต้องไปเรียนสามวันกว่าจะทำ YouTube เป็นจ้างคนทำให้แล้วกันเราก็แค่ใส่เนื้อหาเข้าไป แต่ New Normal ใหม่ของผมก็คือในอนาคตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตอนนี้อยู่บ้าน เอ่อ เขาเรียกว่าตังค์น้อยลงจะไปจ้างใครมันก็ลำบากนะสุดท้ายก็คือต้อง เรียนเองมั่วเองงมไปเองทำไปเองลองผิดลองถูก แล้วหลังวิกฤตแล้วต่อให้เราไปทำงานหาเงินได้มากกว่าเดิม หรือเหมือนเดิม เราก็คงยัง ใช้รูปแบบในการเรียนรู้และทำเองเพราะว่ามันได้ดั่งใจมากกว่าแทนที่จะไปจ้างคนอื่นนะครับ หรือในแง่ของทีมงานผมแต่ก่อนเนี่ยเรา เป็นบริษัทจัดฝึกอบรมเป็นที่ปรึกษา เดิมเราก็โปรโมทบริษัทโปรโมทเว็บไซต์แต่เดี๋ยวนี้สังเกตดูว่ามีใครสักกี่คนที่จะเข้าเว็บไซต์ครับ โมเดลของเราก็เลยเปลี่ยนใหม่ New Normal ของทีมที่ปรึกษาเราคือแทนที่ทุกคนมาช่วยกันสร้างแบรนด์ของบริษัทไม่ฮะเราเปลี่ยนใหม่ละ ทุกคนไปสร้าง Personal Brand ทุกคนจะต้องมี YouTube Facebook Line Podcast แล้วก็ทุกคนจะต้องสามารถใช้ Zoom ใช้โปรแกรมอื่นๆในการที่จะ coaching ในการที่จะคุยให้คำปรึกษาลูกค้า training ได้ อ่ะอันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วก็เปลี่ยนไปถาวรเราเรียกว่าเป็น New Normal ใหม่นะครับ จากเดิมเราอาจจะชอบกินอาหารนอกบ้านนะ ตอนนี้ช่วงวิกฤตนี่ ไปนั่งร้านอาหารไหนไม่ได้ไม่มีใครเปิดมีแต่ Delivery นะอยากกินร้านไหนก็ Delivery นะหรือไม่ก็ต้องทำเองที่บ้าน ผมเชื่อว่าบางส่วนเนี่ยมันอาจจะไม่เป็น New Normal ทั้งหมด แน่นอนเราอาจจะยังคงไปกินอาหารร้านอาหารในอนาคตหลังจากที่วิกฤตผ่านไปแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเริ่มน้อยลง เราน่าจะคุ้นเคยสะดวกสบายกับการสั่งอาหารร้านดังๆมา แล้วเราไม่ต้องไปนั่งกินทีละเยอะๆเพราะว่าสั่งมารายการสองรายการก็ได้แต่เวลาไปนั่งกินที่ร้านอาหารเนี่ยแหมกินแค่จานเดียวสองจานมันก็ดูน่าเกลียดไปหน่อยนะคือคนไทยขี้เกรงใจหรือไม่รู้หน้าใหญ่ก็ไม่รู้นะครับไปร้านอาหารหรูๆสั่งจานเดียวก็ดูแบบนะ ดูเหมือน เหมือนอะไรนะ <laughs> ไม่ค่อยมีตังค์หรือเปล่านะหรือกลัวคนมองหรือเปล่าแต่ถ้าสั่งมากินที่บ้านต่อให้ร้านหรูขนาดไหนเขาไม่ว่าอะไรเรานะครับ โอเคอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างของผมแล้วก็ทีมงาน ทีนี้อยากจะมาชวนทุกท่านคิดดูว่า ลองกลับมาถามตัวเราเองดูครับว่า ในช่วงวิกฤตตอนนี้ เรามีการ ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ ลองดูตั้งแต่เรื่อง การเงิน นะครับ ตกลงเราใช้เงินแบบไหนในช่วงวิกฤต โห เราประหยัดมากเลย จะใช้อะไรก็คิดมากเลย ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ต้องจดไว้ อะไรที่ไม่จำเป็นก็เริ่มนะ อย่าซื้อไว้ก่อนนะครับ อันนี้เรื่องการเงิน เราใช้ชีวิต เกี่ยวกับการเงินยังไงบ้างในช่วงวิกฤต การออกกำลังกายนะ คนที่ไม่เคยออกกำลังกายหรือเคยออกกำลังกาย ตอนนี้มีเวลาอยู่บ้านเยอะมาก ข้ออ้างแทบไม่มีเนี่ย เราใช้ชีวิตในเรื่องออกกำลังกายยังไงได้บ้าง เช่น เอ้ย ดูคนนั้นคนนี้เขาท้าทายกันมา เอ้ย เราก็ลองบ้างดีกว่า อะไรเงี้ย เรื่องครอบครัว นะ มีอะไรบ้างที่ มันเปลี่ยนแปลงไปจากชีวิตปกติก่อนวิกฤตครับ แต่ก่อนไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้าน ตอนนี้มีเวลาอยู่บ้านใช่ไหม ดูแลบ้าน บางคนก็ทำสวน บางคนก็ทำอาหาร บางคนก็ปลูกต้นไม้ บางคนก็เล่นกับหมากับแมว บางคนก็เล่นกับลูกนะฮะ ก็แล้วแต่ เออ อันนี้คือช่วงวิกฤต มันมีอะไรที่เปลี่ยนไปเยอะไหม ผมเห็นบางคนไม่เคยทำอาหารโชว์เลย เดี๋ยวนี้โอ้โห ทำอาหารโชว์กันเพียบเลยครับ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ เพราะว่าเราได้แค่ดูนะครับ แล้วก็ ลองดูซิว่า มีอะไรบ้างที่เป็นวิถีชีวิตใหม่ที่เรา ได้มีโอกาสใช้ในช่วงวิกฤต แล้วเราคิดว่า เราจะเอาวิถีชีวิตหรือพฤติกรรมแบบเนี้ยไปใช้ต่อหลังวิกฤตครับ ยกตัวอย่างเช่น บางคนถือโอกาสนี้ จด รายรับรายจ่ายหรือการใช้จ่ายเงินทุกวัน คิดว่าหลังวิกฤตเป็นต้นไปแล้ว เราก็จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในเรื่องการใช้เงินใหม่ คือจะจดบัญชี ส่วนบุคคลทุกวันรายรับรายจ่ายนะครับ อันนี้เราเรียกว่า New Normal ใหม่ของ การบริหารการเงินส่วนบุคคล หรือเราบอกว่าต่อไปถึงแม้วิกฤตผ่านไปแล้ว เราจะอยู่บ้านทำกับข้าวทำสวนนะให้เหมือนในช่วงวิกฤต ให้มีเวลาดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ ดูแลครอบครัวมากขึ้นนะครับ ในช่วงนี้เราลดงดนะการสร้างหนี้สินนะการซื้ออะไรที่มันไม่จำเป็น เราเริ่มรู้แล้วว่าช่วงนี้ต่อให้มีทรัพย์สินแต่ว่าไม่มีเงินกินนี่ก็ลำบากกับชีวิตมาก รวยมากเลยแต่มีแต่ทรัพย์สินกินไม่ได้นะฮะมีแต่บ้านมีแต่คอนโดมีแต่ที่ดินแต่กินไม่ได้ไม่มีเงินสด เฮ้ยเราอาจจะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยหลังวิกฤตต่อไปเราจะบริหาร การเงินกระแสเงินสดเรายังไงนะมีเท่าไหร่ลงไปที่ทรัพย์สินหมดเลยไหมหรือว่าต่อไปเราจะต้องมีเงินสำรองหนึ่ง หกเดือนหนึ่งปีไหมนะครับ เราอาจจะชอบและคุ้นเคยกับการ work from home ต่อไปหลังวิกฤตแล้ว ถ้าบริษัทเรายังให้ work from home ได้ เราจะขอเลือก work from home ถ้าบริษัทเราให้เลือกไม่ได้ต่อไปเราจะไปสมัครงานกับบริษัทที่ให้ทำงานที่บ้านได้ เพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้ new normal ชีวิตแบบเนี้ย มันเหมาะกับเรา มันตอบโจทย์ชีวิตนะ อ่ะ ต่อไปเรื่องการออกกำลังกาย ต่อไปเราบอกว่าต่อให้มันไม่วิกฤต เราก็จะพยายามออกกำลังกายที่บ้านให้ได้ นะ หรือ ต่อไปเราอาจจะบอกว่าเราจะต้องใช้ชีวิตออนไลน์ให้มากขึ้น นอกจากเราจ่ายตังออนไลน์แล้ว ในช่วงวิกฤตรู้สึกเราอยากจะหารายได้ออนไลน์ งั้นหลังจากผ่านวิกฤตไปแล้ว เรายังคงที่จะต้องเรียนรู้เพื่อหารายได้ออนไลน์ดีไหมนะครับ หรือในช่วงที่ว่างๆอยู่บ้านวิกฤตตอนนี้เราไม่มีอะไรทำ เราก็สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำกับข้าวโชว์เล่นกับแมวกับหมาโชว์ เฮ้ย ปรากฏว่า มีคนตามเยอะเว้ย งั้นหลังจาก วิกฤตไปแล้ว เราก็น่าจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ต่อไปอีกไหมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ลองกลับไปคิดดูว่า ถามง่ายๆว่า ถ้า วิกฤตหมดไปแล้ว มีการใช้ชีวิตเรื่องอะไรบ้าง ที่เราคิดว่าที่เราใช้ในช่วงวิกฤต แล้วถ้าเอาไปใช้ในช่วงปกติ มันน่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ลองดูนะครับ บางคนอ่านหนังสือบางคน ทำอะไรก็ได้ที่คิดว่า เออ ช่วงเนี้ยพอได้ทำถูกบังคับให้ทำแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นนะ ก็ เอาตรงเนี้ยไปใช้ต่อหลังวิกฤต อันนี้เราเรียกว่าชีวิตเราก็จะมี new normal ก็คือรูปแบบ ชีวิตปกติใหม่ ที่มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมหลังจากวิกฤตนะครับ ก็คงพอเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับ เผื่อว่าใครจะเอาไป ใช้ในช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็ลองวางแผนชีวิตนะว่าหลังวิกฤตแล้วเราจะปรับเปลี่ยนชีวิต อย่างไรได้บ้างนะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามทุกๆท่านนะครับ หากมีอะไรที่อยากจะพูดคุยซักถามกับผมได้ก็ มีช่องทางง่ายๆเลยครับ ตอนนี้ก็คือ ผมมี ไลน์ Official นะครับ จะเอาความรู้จาก YouTube จาก Podcast จากเพจเนี่ย ไปเสิร์ฟให้ทุกวันใน ไลน์ Official นะครับ ไลน์ Official ผมก็คือ ก็คือ แอส ไอ แล้วก็ ณรงค์วิทย์นะฮะ N A R O N G W I T นะสามารถสมัครเข้าไปได้ ความรู้ทุกๆช่องทางผมจะส่งผ่าน ไลน์ Official ให้กับทุกท่านในทุกๆวันนะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ